คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ลาวสวยกว่าที่คุณคิด วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดมุมมองใหม่ กับดินแดนที่ธรรมชาติยังคงความสมบูรณ์ และงดงามราวกับภาพวาดครับ เริ่มต้นที่วังเวียง เมืองที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาหินปูนสลับซับซ้อน จนได้รับฉายาว่ากุ้ยหลินแห่งเมืองลาว บรรยากาศยามเช้าที่มีหมอกลอยต่ำเหนือยอดเขา เป็นภาพที่ใครได้เห็นก็ต้องตกหลุมรักครับ ต่อกันที่ความมหัศจรรย์ของสายน้ำ น้ำตกตาดกวางสีที่หลวงพระบาง ความพิเศษอยู่ที่สีของน้ำครับ ที่เป็นสีฟ้าเทอร์คอยซ์ตามธรรมชาติ ไหลหลดหลั่นลงมาผ่านชั้นหินปูน สวยงามจนติดอันดับต้นๆของโลก และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือแม่น้ำโขง สายเลือดหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิต การได้นั่งเรือชมวิวพระอาทิตย์ตกดินริมแม่น้ำโขง คือช่วงเวลาที่แสนพิเศษ และเงียบสงบอย่างแท้จริงครับ ธรรมชาติของลาวเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่รอให้คุณมาสัมผัส ไม่ใช่แค่มาเที่ยว แต่คือการมาเก็บความประทับใจกลับไป หากคุณกำลังวางแผนท่องเที่ยว อย่าลืมเก็บลาวไว้ในลิสต์ของคุณนะครับ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าชอบคลิปพาเที่ยวสวยๆแบบนี้ ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ